หนักไหม จะไฟฟ้าด้วยบอก
ใช่แบบนะ
โอ้หนักสำคัญเลยเว้ย
น้ำมาทาให้หน่อยแล้ว เบื้องหลังมา
มาดู พี่เงาะกำลัง
ทาทาทา
แต่งโฉมครับ <laughs>
ทาอะไรวะ
น้ำไม่อาบครับแกโยม
เราก็ลงน้ำแล้ว มานี่ทาเบื้องหลังเลยเฮ้ยถ่ายเบื้องหลังหน่อย แล้วแล้วแล้วทาแล้ว ช่วยทาแล้ว ครับท่านผู้ชมครับเพื่อคอนเทนต์ เพื่อคอนเทนต์ของธงชัยเบนซินเล็กครับ
นี่
ต้องรูปด้วยต้องรูปด้วยหำ
รูปหำด้วย
จะไปทายหัวเบอร์เดอร์หัวเบอร์ขาวอยู่
หำต้องรูปด้วย
<laughs>
มีแม่หอยเต็มเลยเว้ยนี่งมใหญ่
โอ้นี่
นี่ต้องงมเลยผัดนี่ผัดกินเลยนี่
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเป็นตัวละคร
ก็ปลา
ตัวแสดงเงาะป่าวิ่งไล่ตามร่มบินนะ
โอ้โอเคไอ้ดี
อันนี้สูตรไหนครับนี่ค่ายไหน
ลงไฟแก้วลงไฟ
<laughs> สูตรไหนค่ายไหน
แก้วลงไฟครับ
<laughs> สนามพร้อมนะ
คอปเตอร์คอปเตอร์ไม่กล้ามาใกล้เลยวะ <laughs> เดี๋ยวคอปเตอร์
เฮ้ยลง
กุ๊กโอ้กุ๊กบินตั้งนานแล้วก่อนเขาเลย
เมฆมันยังไม่ขึ้นเลยกำลังมาเมฆ
ฮะ
เมฆยังไม่ขึ้นเลย รอรอเมฆขึ้นอยู่นี่นี่กำลังขึ้นอยู่
นั่นนั่นนั่นกำลังลอยขึ้นแล้วเนี่ย
นี่ครับนี่กำลังขึ้น
ขาวๆ
เมฆหมดเลยเนี่ย
เงาะสิหากินครับ <laughs>
สุดยอด คนบินได้ใช่ไหม ท่าไหนเนี่ยท่าเขาใต้หัวเด้อ
อันนี้อันนี้เข้าสู่โหมดเบาซอกเกา <laughs> เบาซอกเกาจะ
อุ้ยถ้าถ้าเราแบบแกล้งเฮ้ยเดี๋ยวไปแกล้งดิ
เนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีอำ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่เงาะไปอำเอ ชาชาวบ้านครับ ชาวประมงครับที่กำลังหาปลาอยู่แล้ว <laughs> ไปหวาน
ดำพอยังดำพอยัง
หวานแหดิ
ดำพอยัง ตรงไหนยังไม่ดำแปะหน่อยแล้ว
หลังดำปิดปี ลงท่าแต่หลังไม่เจ็บ หยกโคก็
ยกโคกเลย หน้าหน้าเอา พี่
พอยัง
พี่เรียกผมว่าหน้าเอาตึ๊บเลย
ตรงไหนอีก หน้าอีกใช่ไหม
หน้าเอาเอาตึ๊บเลย
วันนี้มาช่วยทำมาหากินดีกว่า
นี่ครับไม่ช่องธงชัยเบนซินเล็ก ไม่ได้ดูง่ายๆนะครับนี่เบื้องหลัง วันนี้ธงชัยเบนซินเล็กมาเจอพี่บ่าวครับ ก็เลยเอาเบื้องหลังของพี่บ่าวซ้อเกาครับผม
ว่าเป็นเงาะเลย
มาให้ชม
โอเคยัง
เอา
หน้าผากพี่หน้าผาก เอาเอาเอาหมดโคกเลย สุดยอดครับ
ได้ไหมสีได้ยัง
มันมันยังเห็นสีผิวอยู่พี่
มันมันไม่แตะเอ้ยมัน
นี่ตามคอไอ้นะโน่
โนโนเร็ว
อ๋อคือล่างไว้เถอะ
โนเร็วโนเร็ว
คือล่างไว้เถอะวะ
อย่าเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวพอได้
นี่เสื้อมันซักได้ ดูลุงเล็กลงทุนแค่ไหนดูดิ มันไม่ติดฐานนี้มันไม่ติดมันติดแค่นี้
อืม มันมันไอ้
มันไม่มันไม่เกาะ
ไอ้พวกที่เขาทำแสดงจริงๆนะมันเขาใช้อะไรพี่
มันเป็นสีฝุ่น
สีอ๋อสีฝุ่น
สีฝุ่นเนี่ยมันเกาะเนื้อเลยนี่มันถ่านมันเห็นไหม
อันนี้มันล้างออกง่ายนะ
ใช่ เฮ้ยอ่าลิปแดงลิปแดง
อันนี้ เดี๋ยวผมว่าโปรเจกต์ต่อไปเงาะป่าต้องไปเล่นบุญบั้งไฟแล้วล่ะผมว่า
เดี๋ยวเขาก็ซื้อตัวให้ไปแสดงละครอีกเพราะว่าเขาเห็นความแบบ
เออ
คือ เขาเรียกว่าไงนะ
นี่ต้องมีคนหนึ่งถือดอกไม้เล่นเงาะป่าเดินไปเห็น เอาทาลิปเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวโน่ถือถือกล้องดูถือกล้องจะเข้าดู เดี๋ยวพี่พี่เล็ก มาผมแต่งให้นี่เอา
มามามา โทษนะครับโทษ เออมันไม่อยากติดดูคอปเตอร์คอปเตอร์ไม่กล้ามาเลย มี มี เอฟ ซี เรียกร้องว่าให้เงาะป่าแต่งชุดนี้แล้วขึ้นบิน ก็เดี๋ยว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 ลองดู
มันเป็นถ่านมันแข็งมันไม่อยากติด
อืม
นี่ไม่ติดเลย
ไม่ติดมันไม่ติดแล้ว อ่าทาลิปให้หน่อยลูก
ไป
ลิปแดง
จะกินเหรอ
ทำไมเงาะป่าถึงชอบสีแดงด้วย
คือดากลิง
มาพี่เนี่ยเปรียบเทียบไปเลย
คือดังนี่จริงๆด้วย
เออพี่ทำทำเป็นเหมือนแต่อย่ายิ้ม ยิ้มทางนี้
คือไก่กับเรื่องออกไข่เนี่ย
เหมือนตูดไก่ไหมครับท่านผู้ชม
โอเค
ได้เหรอได้เนาะ
ใส่
เอา เอาไปให้เพื่อน ถ้าเป็นอย่างไอ้สีฝุ่นนี่มันก็จะล้างออกยากเนาะ อันนี้โดนน้ำก็ออก
เออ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 
เอาว่ะ
ไปอันดับแรกเราเปิดตัวก่อนไหม
<coughs> เอาแบบไหนพี่ เต้น ต้องมีคนเอาดอกไม้แดงล่อแล้วมั้งผมว่าเนี่ย <laughs>
เออนี่นะ เดี๋ยวขอเสียงไมค์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะให้พี่เงาะนะครับ ไปเซอร์ไพรส์ <laughs> ไปเซอร์ไพรส์ทีมงานร่มบินครับผม <coughs> พี่เงาะจะมาดูร่มบินครับวันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวพี่เงาะจะไปหว่านแหด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้พี่เงาะเอยพี่เงาะ แกจะไปเซอร์ไพรส์ ทีมงานร่มบิน ฝากได้ไหมครับเนี่ย ฝากได้ไหม
ได้นะ
มันติดหรือยัง โอ้ติดแล้ว เอาเสียงเสียงหน่อยก็ได้ <laughs> เงาะป่าอะไรไม่เต็มตัวเลย <laughs> หนีบใส่หนีบหนีบใส่หัวเลยไหม
เนี่ยนี่ใส่หัวอะไรเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวไปเปิดรายการตรงนั้นมามา
มาครับเข้าสู่หมวด
เอาส้มแฮล่ะ เข้าสู่หมวดลิง
เดี๋ยว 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 อย่าอย่าอย่าโนโนพยายามอย่าบังกล้องเพิ่นเด้อ เดี๋ยวพี่เงาะจะ ออก มาขึ้นมาจากน้ำครับ แล้วก็จะไป
ดูดูดูไอ้คอปเตอร์มองเลย
จะไปเซอร์ไพรส์ จะไปเซอร์ไพรส์ไอ้ ทีมงานครับ เต้น เต้นเขามองมาแล้วพี่ เต้นเต้น <laughs> เบื้องหลังการทำคอนเทนต์ เอาแล้วครับ เงาะป่าเจอพารามอเตอร์ครับเนี่ย เงาะป่าเจอพารามอเตอร์ ตื่นเต้นแล้ว พาราออกมาจากป่าไม่เคยเจอ
ตัวแล้ว
ออกมาจากป่าไม่เคยเจอพารามอเตอร์
เอาเพลงเอาเพลงเปิดเพลงมา
งัดงัดตังงัดตังงัดตังงัด เอาละครับเงาะป่าออกมาจากไอ้
เฮ้ยดูดูคนขี่เรือหัวเราะเลย
เงาะป่าออกมาจากป่าไม่เคยเจอพารามอเตอร์แล้วครับ
โอเคมาเปิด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 คลิปก่อนไหม อ่ะกล้องพร้อมนะ สามสอง เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่บ่าวซอกกราวแล้วก็ธงชัยเบนซินเล็กคลิปนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ถิ่นกระป๋อมยักษ์ นะครับมื้อนี้เราขอลงทุนแต่งตัวเป็นเอ่อเงาะป่าเพื่อที่จะ ไปดูเพื่อนๆบินพารามอเตอร์เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่า แต่ละคน เวลาเห็นผมแต่งเอ่อเงาะป่าแล้วบินเขาจะเป็นไงบ้างไป ไปดูก่อน จะจะตื่นกันทั้งสนามไหม คือคือบางคนอ่ะเขากำลังบอกว่า วันนี้พี่บ่าวมาแบบ มาแบบไง ใช้เราเราต้องใช้ความบ้าแล้วก็ความกล้าให้พอนะ แต่จริงๆแล้วเรา เรายังทักทายเพื่อนๆนักบินดีกว่าไปเนาะทักทายกันก่อนนะ
หลังกล่อง หลังกล่อง เอาละครับกระโดดโลดเต้นแล้วครับ <laughs> นอนขวางทางเลยพี่นอนขวางทางเลย
บักเล็กกว่าเนี่ย โอ้ย พี่ไพโรจน์ครับ แกบอกว่าบักเล็กกว่า
<laughs> จำไม่ได้เลย ถึงขั้นต้องหลงหลงกันเลย
โอ้ขาดไม่เลย
โอ้เหม็นเหม็นคัด
ตรงนี้ ไม่บินเหรอ เมื่อวาน มอเตอร์ไม่บินเหรอ
เอาเงาะป่าพูดไม่ได้ครับพี่
มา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 เราตามไปไปทักทายเพื่อน เฮ้ย โอ้หมดแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละเอาละเอาละทางนั้น
เดี๋ยวอ่ะ
ไอ้นั่นพ่อพอเดียวเจ็บ
อืม เอาทีละ เอาละเอาละเอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมให้มันชินก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยมาแสดงเดี๋ยวพวกนี้จะหวานได้ อะไรว่าภาษาอังกฤษวะ
เงาะป่าไม่มีภาษาพูดนี่ โอ้โหตื่นแล้วเงาะป่าตื่นแล้ว เอาเอา เอา เอา เอา
พระพุทธไทยแลนด์ เออ ไทยกัน
หมดแท้ หมดที่เลีย
ไม่ใช่ผมว่าผมว่าไปหว่านแหดีกว่าปะ ไปหว่านแหดีกว่าปะ
เงาะป่าทนเสียงพารามอเตอร์ไม่ไหวครับ เอาแล้ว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 
เอาปลาดี
ได้
ได้ เอาแหมา
เดี๋ยวแฮะลูก ที่หลังรถ เอาแล้วครับเงาะป่าจะเงาะป่าจะหากินแล้ว ปกติ ปกติเงาะป่า
เอาหอยมาด้วยเดี๋ยวเอาหอยใส่นี่เราก็เราทำกระทง
ไหนอยู่ไหน เงาะป่ามีคาถาเรียกปลาไม่ใช่เหรอต้องต้องใช้แหด้วย
ให้บักบักลานเอาเอาเอาหอยมาหน่อย
นายเอาหอยมาลูกเอาหอยมา
หอยหอย เหมือนผมลงไปแล้วก็จะไปแบบแล้วเราค่อยไปใส่เอฟเฟกต์ใส่เสียงเนาะ เราจะเอาหอยใส่ในนี้ หอยใส่ในในรูนี้เราก็ทำแบบอู้อู้ ดมเดี๋ยวผมทำท่าดมหอยแล้วก็ จะลงน้ำไปเพื่อที่จะไปหาหอย หอยมันจะเข้าเออเดี๋ยวจะเอาซ่อนไว้ในนี้ เนาะ
ครับ
อู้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 เราก็แบบเดี๋ยวเอาเอาไม้ออกก่อนดีกว่าวะ เฮ้ยไม้หายไปไหนหมดวะ
อยู่ไหนล่ะ ของพี่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ของพี่หลุด
หลุดแล้วเหรอ
ยางแต่ยางมึงไม่รู้
เออเราอยู่ฝั่งนี้เลย
ของผู้ใดพ่อ พ่อของผู้ใด
น่าน่าจะ
เมื่อกี้แล้วอ่ะ
ตอนตีลังกาเปล่า
จริง